คุณชุ่มเศรษฐสมบูรณ์นะครับ สอบถามเรื่องเงินเยียวยา
ประชุมค่ะ
ครับประชุมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณทั้งสอง
ว่ายังไงล่ะป้าชุมอยู่
ครับ
ค่ะประชุมอยู่
อำเภออะไรล่ะป้าน่ะ
อยู่หมู่เจ็ดบ้านดอกลักตำบลกำแพงเกษตรวิสัยร้อยเอ็ดคือป้าไม่เข้าใจเรื่องว่า เดือนกุมภานะ วันที่ยี่สิบสามป้ากับคนที่หมู่บ้านหลายๆคนก็ไปลงทะเบียน เราชนะก็ได้เขาเข้าให้อาทิตย์ละหนึ่งพันก็ได้มาครบเก้าพันแล้ว พอเดือนกรกฎาเนี่ยเขาจะบอกว่าจะให้เดือนละสองร้อยทุกคนไปถึงธันวา แต่ได้ยินคุณถนอมเขาบอกว่าวันที่หนึ่งพฤศจิกานี่ลงทะเบียนคนละครึ่ง ป้าไม่เข้าใจว่าเราได้เราชนะแล้วเราจะลงได้ไหม คือเราชนะที่คือ คนละครึ่งที่ลงเนี่ยป้าหมายถึงว่าไม่ได้ไปเที่ยวนะ ได้เงินมาซื้อ ซื้อหมูซื้อปลาซื้อผักทำกับข้าวกินใส่บาตรพระที่มาบิณฑบาตเนี่ยค่ะ
ป้าครับประชุม ประชุม ประชุมครับ
ขา
เอ่อถ้าถนอมพูดทำให้ป้าเข้าใจอย่างนั้นก็ขออภัยนะแต่ว่าเข้าใจว่าผมพูดว่าคนถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐป้าถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไหม
ไม่มีค่ะ ไม่เคยมีบัตรคนจนค่ะ
อ่าถ้าไม่มีป้าได้ครับป้าป้าลงทะเบียนได้
อืม
ค่ะ แต่มันแต่มันมีเงินไอเราชนะอยู่ในเขาเข้าให้ทางบัตรประชาชนแรก
ได้ป้าลงได้ครับป้าลงได้ครับป้าไม่เป็นข้อห้ามครับใช่ครับไม่เป็นข้อข้อห้ามอย่างเดียวนะห้ามคนถือบัตรคนจนน่ะเพราะว่าบัตรคนจนนี่เขาจะได้ของเขาอัตโนมัติเลยเขาให้เลยไม่ต้องมาลงทะเบียนเสี่ยงชะตากับคนอื่นเขา
อ๋อ ค่ะ ค่ะคุณ
ครับ
ของเรานี่ต้องไปเสี่ยงกันว่าใครจะได้ไม่ได้ใช่ไหมครับป้า
ค่ะ คนที่หมู่บ้านป้าเขาให้ป้าเป็นคนถามคือคนไม่มีบัตรคนจนก็เยอะนะคะ
อ่าเพราะฉะนั้น
คุณถนอม
ครับ
อืม
ป้าก็ไม่มีบัตรคนจนเหมือนกันเกิดมาไม่เคยได้บัตรคนจนค่ะ
ไม่ไม่ไม่มีอะดีแล้วป้าเราจะได้ต้องไม่จนนะป้านะ
ดีแล้วครับ <laughs> อืม
คุณถนอมคะอยู่อำเภอเกษตรวิสัยร้อยเอ็ดน้ำไม่ท่วมค่ะ
<laughs> ไม่ท่วม
นอ
แล้วก็
อ่า
ฉีดวัคซีนคนคนตั้งแต่เด็กอายุสิบสองปีขึ้นไปถึงยี่สิบปีฉีดวัคซีนได้คนละหนึ่งเข็มแต่คน
ครับ
อืม
อายุห้าสิบปีขึ้นไปถึงร้อยปีคิดแบบนี้เลยนะฉีดวัคซีนครบคนละสองเข็มแล้วค่ะ
ครับ
อืม
ประชุมเป็นอสมเหรอครับเนี่ยเป็นอสมเหรอเป็นอสมไหม
วัคซีนดีมากค่ะ ฮะ ไม่ใช่ค่ะป้าเป็นประชาชนอยู่บ้านธรรมดาค่ะ
อืม
โอ้อายุเท่าไหร่เนี่ย
หกสิบปีป้าก็เคยโทรไปถามคุณถนอมแล้วไงว่าป้า ยังไม่ยังไม่ได้เงินคนแก่แล้วคุณถนอมก็โทรมาที่อบต.ตำบลกำแพงก็ป้าก็เพิ่งได้เงินคนแก่ครั้งแรกเมื่อวันที่สิบเอ็ดตุลาที่ผ่านมา
อืม อืม เออ
อืม
ผมขอเบอร์เบอร์
ก็ป้ายังไม่รู้เลยว่า
ป้า ป้าขอเบอร์มือถือป้าหน่อยเบอร์เบอร์โทรศัพท์ป้าเบอร์อะไร
อะไร แต่แต่ป้าได้เงินคนแก่แล้วนะ
อ่าก็ใช่ใช่ใช่แต่วันนี้จะขอเบอร์ป้าจะโทรไปจีบป้าหน่อยว่างๆอ่ะมีเบอร์อะไรขอเบอร์หน่อย
นะ
จีบลูกสาวดีกว่ามั้งคุณถนอม
เออ
เออ
ลูกสาวอยู่ลูกสาวอยู่หมู่บ้านคานทองนิเวศมานานแล้วค่ะ
เออเอาจีบป้านี่แหละ เบอร์เบอร์โทรป้าเบอร์อะไรเบอร์เบอร์
เดี๋ยวให้เบอร์คุณถนอมนะคะ
เบอร์ป้าเบอร์อะไรครับ
ศูนย์หกสี่
ครับ
แปดเก้าสอง
ครับ
สองแปดหนึ่งห้า
สองแปดหนึ่งห้าดีฮะชาวบ้านที่อย่างเงี้ยผมก็เอาเป็น
อืม
คือมีเวลาก็จะสอบถามข้อมูลเก็บ
ค่ะ
ครับ
ข้อมูลโน่นนี่นั่นได้นะป้าก็ฟังดูป้าก็สนใจ
อืม
ค่ะนี่
เรื่องบ้านเรื่องเมืองชาวบงชาว
นี่ไม่ใช่ปัญหา
ใช่
บ้านเนี่ยนั้นดี
ของป้าคนเดียว
ใช่ใช่ดีมากดีมาก
คนทั้ง
ครับ
บ้าน
ครับป้ารับเรื่องเข้ามาทำหน้าที่เป็นตัวแทนชาวบ้าน
ค่ะ
เดี๋ยวส่วนลูกสาวป้านะเดี๋ยวยกให้บินบินก็ยังเป็น
ค่ะ
ได้
โสดอยู่นะป้า
ใช้เบอร์เดียวกันนะครับ
ขอบคุณคุณบินมากค่ะที่จะมาเชิญลงจากหมู่บ้านการทองนิเวศค่ะ
เออป้าคุยสนุกคันทองนิเวศ
เออเอาละครับป้าครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอให้มีความสุขทั้งสอง
อืม
เออ
ท่านนะคะสวัสดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณนะฮะเผื่อมีอะไรฝนตกน้ำท่วมเดือดร้อนยังไงจะได้โทรไปถามอ๋อร้อยเอ็ดมีใครอยู่อย่างเงี้ยครับผมก็เหมือนกับเป็นผู้สื่อข่าวในพื้นที่เราด้วย
ครับ นะ โอ้ อืม ใช่ครับ ครับผมหมดเวลา
นะครับ